ช่วงแรกที่ย้ายมาบางคนก็ยังงงว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันคือใคร ราคาที่จ่ายไปก็ถือว่าแพงสำหรับดาวรุ่งที่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไม่ถึง 10 นัด แต่ช่วงแรกกับ manchester united กลับไม่ค่อยมีพื้นที่ในทีมชุดใหญ่ ต้องไปเล่นกับทีมสำรอง และถูกปล่อยยืมอยู่เรื่อยๆ จนคิดว่าจะหมดอนาคตซะแล้ว แต่แล้วเมื่อโอกาสมาถึงอามัด ดิยาโลก็ไม่ปล่อยให้มันหลุดลอยไปง่ายๆ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เมื่อโอกาสมาถึงก็ต้องรีบคว้ามันเอาไว้อามัด ดิยาโลอามัด ดิยาโลเตาเล่เกิดในเมืองอาบิจานประเทศไอวอรี่โคสต์ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด และเป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศไอวอรี่โคสต์ไม่นานหลังจากอามัดเกิดได้ไม่นานก็ได้เกิดสงครามกลางเมืองไอวอรี่โคสต์ขึ้นทำให้ชีวิตในวัยเด็กของอามัดนั้นคือการเอาชีวิตรอด รอบตัวเต็มไปด้วยสงคราม แต่สิ่งหนึ่งที่คอยเยียวยาจิตใจให้เขาได้ นั่นก็คือฟุตบอลครับอามัดเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์และความรักในฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆ แต่เส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของอามัดนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอามัดและพี่ชายเริ่มเล่นฟุตบอลในอะคาเดมี่ในเมืองอาบิจานแต่เบื้องหลังของอะคาเดมี่นั้นคือการหาเด็กที่มีพรสวรรค์ด้านฟุตบอล แล้วนำพวกเขาลักลอบข้ามประเทศเข้ามาในยุโรป ซึ่งอามัดก็ได้ลักลอบเข้ามาในประเทศอิตาลีแบบผิดกฎหมาย ผ่านทางเมืองเลโจเอมิเลียทางตอนเหนือของอิตาลีอามัดใช้ชีวิตอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นเอมิเลียโรมันยาอามัดใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ในการเล่นฟุตบอลกับพี่ชายและเด็กคนอื่นๆในละแวกบ้านเป็นประจำหลังจากเตะฟุตบอลข้างถนนมาเรื่อยๆ พรสวรรค์ของอามัดมันก็ไปเข้าตา คนในละแวกบ้านอย่างฟาบิซิโอ จิริโอลีซึ่งทันทีที่เขาได้เห็นฟุตบอลของอามัดเขาก็ได้แนะนำให้อามัดนั้นไปเข้าร่วมทีมโบคาบาโค สถาบันฟุตบอลขนาดเล็กในท้องถิ่น ทันทีที่ได้เข้าสู่ระบบการซ้อมที่จริงจังมากขึ้น อามัดทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการเรียนรู้และฝึกซ้อมทักษะต่างๆอย่างจริงจัง ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนครับ อามัดก็ได้โชว์ของในตัวเขาออกมา ให้ทุกคนรอบตัวได้เห็นในทัวร์นาเมนต์เล็กๆที่จัดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 2014 อามัดได้ลงสนามกับทีมในฐานะนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์แต่มันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขด้วยพรสวรรค์และความทุ่มเทในการฝึกซ้อมทำให้อามัดโชว์ทักษะฟุตบอลที่น่าทึ่งให้ทุกคนได้ชมเป็นขวัญตา เขาจบทัวร์นาเมนต์ด้วยการเป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์นั้น ฟอร์มการเล่นและทักษะฟุตบอลที่ดูดีมีอนาคตทำให้เขากลายเป็นที่สนใจของเหล่าบรรดาทีมในกัลโช่ซีเรียอาและไม่นานหลังจากนั้นครับอามัดก็ได้เข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของอาตาลันตาและเริ่มเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัว ช่วงแรกๆครับที่เข้าอะคาเดมี่ของอาตาลันตาอามัดเริ่มต้นด้วยการเล่นกับทีม U14 และเหมือนเดิมครับเขายังคงทุ่มเทเวลาในการอัปเกรดตัวเองให้พัฒนาอยู่ตลอดด้วยพรสวรรค์บวกกับความทุ่มเทมันทำให้ฟอร์มการเล่นของอามัดฉายแสงโดดเด่นกว่าเด็กคนอื่นๆในทีมทำให้อามัดคว้าแชมป์และรางวัลส่วนตัวมาได้เรื่อยๆกับทีมเยาวชนทุกรุ่นที่เขาลงสนามหลังจากโชว์ฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงกับทีมเยาวชนในที่สุดโอกาสขึ้นสู่ชุดใหญ่ก็ได้มาถึงอามัดซึ่งเขาก็ไม่ปล่อยให้มาหลุดลอยไปครับอามัดมุ่งมั่นกับการฝึกซ้อมและเรียนรู้วิชาต่างๆจากโค้ชและพี่ๆในทีมทุกเม็ดทำให้ทันทีที่ได้รับโอกาสลงสนามอามัดก็สามารถวาดลวดลายบนสนามได้อย่างแบบเนียนตาและสร้างโมเมนต์ให้ตัวเองด้วยการยิงประตูตั้งแต่นัดแรกกับทีมชุดใหญ่ของอาตาลันตา ในวันถัดไปครับหลังจากเพิ่งทำประตูกับทีมชุดใหญ่ได้ อาหมัดก็ได้ลงสนามกับทีมอตาลันตา U19 ต่อทันทีก่อนจะทำ2แอสซิสต์คว้าทีมคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาปาริมาเวล่ามาได้สำเร็จเรียกได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากสำหรับดาวรุ่งคนหนึ่งที่เพิ่งยิงประตูกับทีมชุดใหญ่ได้และลงมา U19 ก็คว้าแชมป์ได้อีกด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและฝีเท้าที่ดูจะพัฒนาได้อีกไกลทำให้แมนยูไนเต็ดทุ่มเงินค่าตัวบวก add-on ถึง 37.2 ล้านปอนด์ดึงตัวอาหมัดไปอยู่กับทีมถึงจะยังได้โอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ของอตาลันตาแค่ไม่กี่นัดแต่หลังจากย้ายมาไม่นานครับเรื่องการลักลอบเข้าประเทศอิตาลีแบบผิดกฎหมายและปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมได้ถูกเปิดขึ้นซึ่งหลังจากที่ถูกตรวจพบคนที่ปลอมตัวเป็นพ่อและแม่ของอาหมัดความจริงทุกอย่างถูกเปิดเผยทันทีทั้งเรื่องที่ทั้งสองคนไม่ได้เป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของอาหมัดและอาหมัดกับฮาเมดก็ไม่ได้เป็นพี่น้องกันด้วยคดีนี้ทำให้อาหมัดนะครับถูกปรับเงิน 49,000 ปอนด์จากการปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอมในการลงทะเบียนกับทีมถึงจะมีคดีความการลักลอบเข้าประเทศแบบผิดกฎหมายแต่ด้วยพรสวรรค์ที่มีในตัวของอาหมัดนั้นมันก็ได้นำพาเขาให้มาอยู่กับแมนยูไนเต็ดได้ในที่สุดช่วงแรกกับแมนยูไนเต็ดอาหมัดยังคงต้องรอคอยโอกาสที่ข้างสนามครับถึงจะไม่ค่อยได้โอกาสลงเล่นแต่อาหมัดก็ยังคงทำงานหนักมุ่งมั่นกับการฝึกซ้อมในทุกวันเพื่อให้พร้อมเสมอเมื่อโอกาสมาถึงหลังจากนั้นในช่วง2ปีต่อมาครับอาหมัดได้ออกไปยืมตัวและเก็บเวลกับกลาสโกเรนเจอร์ในสกอตแลนด์และซันเดอร์แลนด์ในลีกรองของอังกฤษซึ่งมันก็ทำให้อาหมัดได้รับโอกาสลงสนามและได้เวทีในการโชว์ศักยภาพและพัฒนาฝีเท้ามากขึ้นตลอดเวลาการยืมตัวกับเรนเจอร์ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่อาหมัดก็ถือว่ามีโอกาสลงสนามอยู่บ้างครับและเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการคว้าแชมป์บอลถ้วยสกอตแลนด์ได้ด้วยหลังจากกลับมาจากกลาสโกเรนเจอร์อาหมัดก็ได้ออกไปยืมตัวอีกครั้งกับซันเดอร์แลนด์ในแชมเปี้ยนชิพซึ่งที่นี่ครับอาหมัดได้โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอถึงจะเป็นลีกรองแต่มันก็ทำให้อาหมัดได้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมและสไตล์ฟุตบอลของอังกฤษอาหมัดกลายเป็นตัวหลักของซันเดอร์แลนด์และโชว์ฟอร์มการเล่นที่เด็ดดวงทำให้จบฤดูกาลอาหมัดสามารถพุ่งไปคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของซันเดอร์แลนด์ได้อีกด้วยหลังจากอัพเวลและพร้อมกลับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาล 2023-2024 ด้วยฟอร์มการเล่นที่ว่าทำได้ดีและปัญหาปีกขวาของแมนยูที่ขาดนักเตะทำให้อาหมัดได้โอกาสอยู่กับทีมแต่แล้วอาหมัดก็ต้องโดนอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเล่นงานในช่วง pre-season ครับทำให้อาหมัดต้องพักยาวหลายเดือนซึ่งหลังจากกลับมาฟิตเต็มถังอาหมัดก็เริ่มได้รับโอกาสลงเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยๆทุกครั้งที่อาหมัดลงสนามมันจะมาพร้อมกับความขยันที่ออกมาเต็มกราฟอาหมัดเป็นนักเตะที่พร้อมจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเพื่อช่วยเกมรับและทำเกมรุกตลอดทุกวินาทีอาหมัด ดิยัลโล่เป็นนักเตะที่มีจุดเด่นในการสร้างโอกาสครับเล่นบอลง่ายๆที่เต็มไปด้วยคุณภาพการเลี้ยงบอลและ skill การครองบอลทำได้ดีแถมยังมีความเร็วที่น่ากลัวการจ่ายบอลที่ดีและสร้างโอกาสทำให้อาหมัดสามารถเป็นอีกหนึ่งมิติในเกมรุกของทีมได้เอริกเทนฮากเริ่มให้โอกาสอาหมัดลงสนามขึ้นเรื่อยๆทั้งบอลลีกและบอลถ้วยช่วงท้ายฤดูกาลอาหมัดมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงติดต่อกันและโชว์ฟอร์มการเล่นได้เข้าตาทำให้หลายๆคนคิดว่าเขาสามารถเป็นตัวจริงของทีมในฤดูกาลถัดไปได้แน่นอนอีกหนึ่งอย่างครับที่ถ้าพูดถึงอาหมัดแฟนบอลแมนยูไนเต็ดคงจะนึกถึงแน่ๆคือเกม FA คัพที่แมนยูไนเต็ดชนะลิเวอร์พูลได้ 4-3 อาหมัด ดิยัลโล่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมก่อนจะเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยให้กับแมนยูไนเต็ดในนาทีที่ 2020 และสุดท้ายเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมในการคว้าแชมป์ FA คัพมาได้สำเร็จ ต่อมาฤดูกาล 2024-2025 อาหมัดได้รับโอกาสลงสนามกับแมนยูไนเต็ดอยู่เรื่อยๆครับ ถึงผลงานของทีมจะยังไม่ค่อยดี แต่เขาก็ยังคงเป็นคนที่เต็มไปด้วยความขยันทุกครั้งเมื่อได้โอกาสลงสนาม หลังจากเอริกเทนฮากโดนปลดเข้าสู่ยุคของผู้จัดการทีมรักษาการอย่างรุดฟานนิสเตลรอย อาหมัดก็ได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น และสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้น่าพอใจ รุดฟานนิสเตลรอยเองก็ให้สัมภาษณ์ถึงอาหมัดไว้ว่า เขาเป็นคนที่ทำงานหนักทั้งในการฝึกซ้อมและการลงสนามจริง เขาแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอยู่เสมอ อาหมัดมักจะมาหาฟานนิสเตลรอยหลังจากการฝึกซ้อมเพื่อขอซ้อมการยิงประตู การเปิดบอล การดวลตัวต่อตัว และการพัฒนาลูกโหม่งให้ดีขึ้นอยู่เสมอครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งเครื่องยืนยันว่าอาหมัดมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จากเด็กที่ลักลอบเข้าประเทศ ใช้เอกสารปลอมแปลงลงทะเบียนกับทีม กลายเป็นนักเตะดาวรุ่ง ที่มีเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพที่กำลังไปได้สวย อาหมัดไม่เคยปฏิเสธโอกาสที่ได้รับ และใช้มันให้คุ้มค่าอย่างที่สุด ด้วยพรสวรรค์ในตัวเขา ความรักในฟุตบอลของเขา และความทุ่มเท มันก็ทำให้เขาก้าวมาถึงจุดนี้ได้ และกลายเป็นอีกหนึ่งอนาคตของแมนยูไนเต็ดไปแล้ว ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ